สวัสดีนะครับนายซิลพี่คิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับแล้วก็ช่องของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะมาต่อกับรอบค่ำวันนี้นะ รอบเย็นมาไม่เย็นไม่ work เลยทำไมก็ไม่รู้นะ มาต่อกับรอบค่ำสักนิดหนึ่ง3 ทุ่มวันนี้ PG โหลดเร็วๆ PG 4เกมโจ๊กเกอร์4เกมแพ็กเมติกอย่างละ4เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมอื่นย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะแต่ไม่ได้แตก 100% นะครับแล้วก็เลือกที่เราชอบแล้วกันนะ ถ้าไม่ถูกใจก็เล่นตามเพื่อนๆในกลุ่มได้เห็นอะไรไหมเพราะพี่คิงก็ตามเพื่อนในกลุ่มเหมือนกันคุณขวัญแตกอีกแล้ว caishen wins ดู 8x8 จ่ายโอ้ย ดู แม่เจ้าโหดจัดดูโอ้นี่คุณขวัญบอกคุณขวัญแตก 46,000 เนี่ยดูโอ้โหแม่งสุดจัดประหลัดบอกนะมาลองดูกันมารอบนี้เป็นยังไงตามสักนิดสักหน่อยนะ นี่ดูโอ้โหคุณขวัญลั่นมากโอ้โหดู แม่งวันนี้คุณขวัญมาจริงมาแบบ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงนะโอ้แตกทั้งวันจริงๆวันนี้โอ้โหยอมดวงช่วงนี้ของเขาจริงๆนะ มีอยู่ 3-4 คนที่ช่วงนี้มาแบบหยุดไม่อยู่คุณเอคุณขวัญคุณดิวโอ้สุดจัดคุณแมมอีกหนึ่งคน ประมาณนี้ในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมและพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆแบบนี้นะครับนะเพื่อนๆก็จะแคปกันมาลงแบบนี้เห็นไหม จริงๆมึงตามคุณขวัญคนเดียวก็พอแล้วเนี่ยในกลุ่มเนี่ย นะวันไหนคุณขวัญมาแม่งโอ้โหตามไปได้อยู่นะ นะประมาณนี้รอบเย็นพี่คิงไปตามกับเจ้ากิเลนชาวบ้านเขาแล้วเขาแตกกันทั้งกลุ่มกูโดนอีกแล้ว อยู่ว่าอยู่ดีไม่ว่าดีไปลองเกมไม่ถนัดสักเท่าไหร่กิเลนแต่ช่วงหลังกิเลนก็จ่ายดีมากแล้วนะแต่อาจจะไม่ถูกช่วงของเราเองแหละนะโอเคมาลองดูรอบค่ำวันนี้กับเจ้าแปะวันจันทร์ปกติวันจันทร์พี่คิงจะมาแปะอยู่แล้วแต่ช่วงนี้มันจ่ายยากไงก็เลยไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่มาลองดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าส่วนคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับเอามา500นะจัดเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงปั่นไหมไม่ปั่นแล้วพี่คิงว่าซื้อเลยดีกว่า จบ มาดูกัน ไม่จ่ายวันนี้เราพักหัวกันแล้ววันนี้รู้สึกพี่คิงเล่นไม่ค่อยขึ้นมือเลยรู้สึกว่าจ่ายยากมากวันนี้มา3รอบได้2รอบจริงแต่ได้2รอบเนี่ยคือไปเสียกับรอบเย็นแม่งสรุปไม่ได้อะไรเลยนะวันนี้ โอ้ เหมือนวันนี้มันแข็งไงก็ไม่รู้นะมาลองดูกันมา โอเครอบแรก 8x12 ผ่านไปด้วยดี มาแรกก็ว่าวใส่แล้ว เจ ทำไมมันไม่เจอซองแดง360มา เอ้ย ซองชิง โอเค โอเคไม้นี่กูไม่เกลือแล้ว โอ้โห768มาดูกันว่า5หมุนนี้จะจ่ายเท่าไหร่ ขอแบบวิบวับได้ไหมเพื่อน QK ยังไงได้อยู่ชิงช่องมีช่องเคก็ได้โอ้โหไม่มา มึงมาทำไมนะประทัดนะ ชิงโอ้ยเอ้ย 1,000 ก่อนมา เค ถึงไหม 1,000 ถึงไม่ถึงอีก โอเคไม้แรกอย่างน้อยก็ไม่เค็มมาก942ได้มา400อ่ะ โอ้ วันนี้ถือว่าว่าวเยอะอยู่นะ นี่กด8คูณ12แม่งใจก็หล่นอยู่ที่ตะตุ่มแล้วมา ผมขี้เกียจปั่นเยอะวัดกันไปเลยจบ แต่คุณขวัญก็ปั่นเมื่อกี้คุณขวัญก็ปั่นแตกนะ แต่พี่คิงเล่นปั่นแล้วไม่ค่อยจะเข้าฟรีสักเท่าไหร่พี่คิงเลยไม่ค่อยมาแบบมาปั่นกับเจ้า caishen wins สักเท่าไหร่นะ ส่วนมากถ้าลองวัดไม้แรกแล้วถ้าไม่ตกดำก็อาจจะเล่นต่อแต่ถ้ามันตกดำไม้แรกกูก็เลิกแล้วกูไม่เติมมาเล่นแล้วแสดงว่าวันนั้นแปะน่าจะตกดำสูง ไม้สองก็ไม่จ่าย เจ โอ้150เองปะทัดโอ้โหไม่ได้ ยังไง ซองแดงไหลมา Q K A ได้มายังไงชิงช่อง3ได้ Q ขอชิงช่อง3ให้กูได้ไหมชิงช่อง3ชิงช่อง มันไม่ให้ อะไรวะ โอ้โธ เอาสักหน่อยโอ้โห ได้เก็บเล็กผสมน้อยไป <laughs> โอ้โหแม่ง เอ้ยเหลือ2หมุนแล้ว Y ได้ A ต่อโอ้แม่ง อ่ะสวย 1,500ถึงไหมไม่ถึง โอ้ไม่ได้ไม้ละ300 400เองนะ มาเดี๋ยวเราลองลดเบ็ดเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวคูณดู นะ2ไม้คูณ12ถือว่าไม่โอเคโอ้แม่ง10ไอ้ยา ผมไม่ค่อยชอบเลย scatter มา5ตัวเนี่ย พอ โอ้ มาดูก่อนคูณ10จ่ายป่ะถ้าคูณ10จ่ายจะได้ไม่ต้องดันถึงคูณ14แต่คูณ12จ่ายยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าได้แหละแต่ก็ไม่ได้ว้าวเนาะโอ้นี่พี่คิงน่าจะเอานิดๆหน่อยๆแล้วก็น่าจะเพ่นแล้วแหละเดี๋ยว รู้สึกว่าเกมไม่ค่อยเข้ามือเราเลยวันนี้รู้สึกเล่นไม่ค่อยจะขึ้น safe safe ไปก่อน เคกูเต็มกระดานเลย เคขยับมา ได้โอ้โหไม่ขยับเลย นิ่งกริบ เคไหลมา A 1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 โอ้ เหลือ2หมุนยังโอ้โหย โอ้คูณ10ไม่จ่าย โอ้โชคดีที่ลดเบ็ดนะ งานหยาบกูแล้วทีนี้ มา สามไม้ไม่ตกดำเลยเนี่ยความว่ากลัวของ caishen wins หลังจากนี้แหละ กูละกลัวจริงๆแม่งเอ้ยเวลาที่แบบมันไม่ตกดำ3-4ไม้ติดเนี่ย อ่ะมาดูไม้ที่4โอ้ มันไม่เคยง่ายเลยนะกระแปะช่วงนี้เอาจริงพี่คิงมามันไม่เคยง่ายกับกูเลยคนอื่นเขาจ่ายกันดีดีโอ้คุณขวัญวันนี้ยอมจริงคุณขวัญแม่งขนาดปั่นเล่นๆยังเข้าฟรี อ่ะ14ไป ขอเสียงตึงตึงไหมตึงไหม พ่อมึง ไม่มีตึง โอ้โห นี่แหละที่บอกว่า3ไม้แล้วมันจะตกดำไม้ที่4นี่แหละ มาหมดก็หมดช่างแม่ง หัวร้อนแล้ววันนี้ โอเค เอ้ยกูละท้อใจ อุ้ย300กว่าเอ้ยมึงเป็นกอบทองที่ไร้ค่ามากเพื่อน โอ้โหมึงเป็น10ทำไมคิวก็ได้นะนั่นน่ะ โอ้โห มาหน่อยเพื่อนขอร้องอย่าเกลือทุกไม้ ไม่ไหวนะโอ้ย มันจ่ายยากจังเลยล่ะนะโอ้โห กู14มันยังไม่จ่ายกูไม่จะเล่นยังไงแล้วนะวันนี้นะ อ้ายนอนดอกนี้โอ้ย900ยังไงไม่มีได้อยู่ได้อยู่ประทัดไหลมาประทัด เคมึงมาขวางแล้วโอ้โห โอ้นอนทั้งทีได้1,000 เดียว โอ้แม่งลายไม่สวยลายแม่งไม่มีช่องให้เล่นเลยโอ้1,500ดู ไอ้ยา โอ้แม่งอื้อ โอ้แปะนอนแม่งยังไม่จ่ายเลยวันนี้ มา มา มาลุกมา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  อืดแม่งเอ้ยมึงจะตกอะไรขนาดนั้นโอ้โห มา5ตัวอีกแล้ว โอ้แม่งพอจ่ายไม้หนึ่งแล้วแม่งตกทันทีเลยกูละเซ็ง มาแม่งไม่รอไม่เลยแล้ว โอเค วัดกันไปเลย10 คูณ 12จะจ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายก็กูยอมแล้ววันนี้โอ้พี่คิงเล่นไม่ขึ้นจริงๆวันนี้รู้สึกนะ ตึงเหลือเกินตึงทุกเกมเลยวันนี้นะน่าจะต้องพักหัววันนี้หัวอุ่นแล้วทั้งวันแล้ววันนี้มาทั้งวันจริงๆแม่งจ่ายยากจ่ายเย็นมากปาทัดมาไอ ขอเคเคเคคิวเอ้ยเครอดอกนี้กบรออยู่อ้ายวายปังโอ้ได้แค่คิว เค เคแถมกูสักนิดก็ได้เพื่อน โอ้โหมึงจะกึกกักอะไรกูขนาดนั้นวะเฮ้ย โอ้ย โอ้มึงจ่ายไม่สมเป็น bet 20เลย ดู โอ้แม่งมันจ่ายพี่คิงช็อตเดียวแล้วมันก็แดกไม่ใช่มันก็แดกมันก็ไม่จ่ายแล้วเนี่ยเคไอ้มา มีอะไรบ้างซองแดงรอขอชิงหนึ่งได้เอชิงหนึ่งชิงหนึ่งชิงหนึ่ง ให้ตายเถอะโรบิน โอ้โหกูละเชื่อเลยว่าวันนี้มันไม่ให้เราจริงๆโอ้วันนี้ไม่สุดสักอย่างเลยนะโอ้ มันจ่ายก็จริงแต่แม่งวันนี้มันจ่ายกูกักมากวันนี้มันไม่ยอมให้เราเลยเนี่ย 2,500 ถึงไหม โอ้โหไม่ให้ โอ้ได้ 2,200 ดูแม่งแล้วลายมาอย่างสวยมา40มา260มาเราลอง ปั่นดูเล่นๆแล้วกัน เพื่อจะฟุกมั่งอุ้ยอุ้ยร้อยอยู่ร้อยกว่าอยู่นะ เอ้ย เอ้ยสวยเคขยับมาอุ้ย เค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 โอ้โห เอาไง มาเราลอง300เนี่ยพี่คิงลองซื้อที่ดูสักรอบแล้วกันถ้ามันไม่จ่ายพี่คิงน่าจะเลิกกันนะวันนี้นะ โอเคมา อย่างน้อยก็เหลือไป 2,000 กลมๆนะดีกว่า กำขี้ดีกว่ากำตดไม่ขี้แล้วนะพันกว่า1,500เนี่ยเยอะแล้ววันนี้โอ้วันนี้เยอะสุดเท่าที่พี่คิงเล่นเลยนะ1,500นะ โอ้แม่งวันนี้ยอมจริงๆว่าเกมแม่งแข็งกับพี่คิงมากจริงๆแม่งมาแบบช็อตสวยๆไม่น่าจะไหลมันก็ไม่ไหลเลยวันนี้ฟรีในก็แล้ว ฟรีด้านนอกก็แล้ว ปั้นก็แล้ว ซื้อก็แล้ววันนี้ไม่ยอมจ่ายจริงๆนะนี่น่าจะต้องพักหัวกันแล้วแหละโอ้แต่ว่าเอาจริงๆแปะ caishen wins รอบนี้ตามคุณขวัญก็เอาเรื่องอยู่นะได้อยู่ แต่ตกดำก็นะพอมันจ่ายไม้นึงมันก็ตกดำเลยเนี่ย ถึงไหม500ถึงไหมไม่ถึงโอ้ชิงกู นึกว่าจะไหลไปถึง โอ้ย เน่าแก๊บแก๊บ ชิง3ไม่ได้ไม่ได้ ไม่จ่ายแล้ว โอเคมาที่เหลือก็เดี๋ยวเราลองปั่นกันเล่นๆดูแล้วกัน อ่ะ160เพื่อฟลุกอุ้ยดอกละ100บ่อยอยู่ เจเอ้ย มีความหวังไหมผมยังไม่เคยปั่นเข้าเฟส40สักรอบเลยอุ้ยเค100อุ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย เออ โอ้ย โอ้ดอกละ100 2-3 รอบติดเลยนะมา ไม่ต้องซื้อแล้วเราลองปั่นดูเล่นๆ400ถ้าฟุกก็ดี ถ้าไม่ฟุกก็ไม่มีอะไร <laughs> พวกเราตั้งเป้ากัน 2,000 อุ้ยวาย2ช่อง แต่นั้นๆเว็บมาปั่นเล่นๆพี่คิงว่าก็ได้นะเอาจริงก็จ่ายดอกละ100ก็ถือว่าได้อยู่ประทัดอะไรมา ยังไงพี่ ปลาอายา ไม่ให้ โอ้ย โอ้ย นิดนึงได้ไหมสักดอกโอ้ free spin ให้เราสักรอบเป็นบุญไม่ได้เคขยับมา สวยวายดอกนี้มีอะไรไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งยัดพ่อม ชิงกู โอ้ โอเคเลิกเถอะ เห็นไหม ไม่ work จริงๆปั่นพี่คิงเอามาปั่นพี่คิงไม่เคยเข้าฟรีกับ caishen wins แบบ bet สูงๆเลยนะ โอ้โหดูปั่นแทบตาย400กว่าๆไม่มีช็อตให้ลุ้น free spin เลย อ่ะโอเควันนี้ไม่ต่อแล้ววันนี้อื้อมากพักหัวดีกว่านะโอ้โหจ่ายยากจ่ายเย็นมากวันนี้พี่คิงว่าค่อนข้างจะแข็งนะ ใครที่ เล่นช่วงนี้ก็แปะก็ save ตัวเองแล้วกันนะครับนะจ่ายยากมากย้ำว่าจ่ายยากมากแล้วก็มีตกดำแซมแซมมาด้วยถึงจะตกไม่เยอะแต่ก็มีนะเล่นก็ระมัดระวังแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆ